Treat me right, baby, I'll give you everything.
ครับก็สวัสดีนะนะ ที่รับชมช่องนี้อยู่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่แพอนาวิน ก็ มาลองดูครับ ที่นี่ได้ข่าวว่าอ่า เสียค่าคันเบ็ดคันละหนึ่งร้อยบาท ก็ตกได้ทุกแทบทุกบ่อเลยเอ่อคนก็ไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่นะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วย ก็เดี๋ยว ต้องรอ จานตั้มกับเสียพึกก่อนว่า จะมาถึงตอนไหน เพราะตอนนี้ก็ ผมมาถึงก่อน ตาตั้มกับเสียพึกเขากำลังเดินทางมา ก็เดี๋ยววันนี้ติดตามรับชมกันครับว่า ช่อนลูกหมู จะได้กี่ตัว ไปครับ ก็ ที่นี่คนน้อยมากครับ วันนี้วันอาทิตย์ ดู ทั้งบ่อ มีอยู่ถึงไม่ถึงยี่สิบคนได้มั้ง ก็มาลองดูครับว่า อ่า วันนี้ผมจะได้ช่อนลูกหมูกี่ตัว เดี๋ยวมีเกมให้เล่นด้วยวันนี้ รอทีมงานมาครบก่อน วันนี้อดใจไม่ไหวแล้วครับ ต้องเข้าก่อนละผม ไป ก็คันเบ็ดคันละคันละหนึ่งร้อยบาทเนาะ แล้วก็ปลาออกได้ ได้แทบแทบทุกทุกปลาทุกชนิด
ทุกชนิดเลยครับ
ยกเว้นแต่ปลาช่อนก็คือช่างออกโลละแปดสิบอ๋อ ขอบคุณมากครับพี่ งานเข้าฝนตก เฮ้ย มาแล้วท่านผู้ชมเอ้ยปลาช่อนตัวที่หนึ่งหลังจากฝนตก ฝนตกโคตรแรงเลย
Okay.
จ่ายตังค์เสร็จเดินเข้าบ่อ ฝนตกเลย ประมาณชั่วโมงครึ่ง โดนปลาบึกไปทีหนึ่งโอ้โหตอนฝนตก โอ้โห สายขาด นี่ครับ เป็นไง แดกกบยางเข้าไป นี่ เรียบร้อยสายสวย เดี๋ยวต่อครับ เดี๋ยวต่อช่อน สะใจคันละร้อยครับผม นั่นไง โดนแล้ว เรียบร้อยครับ ตัวที่สอง โหหลุดอีกแล้ว อะไรอยู่เนี่ย โหกัดแรงว่ะ <laughs> โอ้โหยึดเป็ด <laughs> โห
ใหญ่นะพี่
ใส่เป็นโลเลยอ่ะ โหอ่ะ gripper นะ เสียเขาได้อีกแล้ว โอ้ตัวกัดแรงปะตอนนี้ อืม
ตัวแรกของวัน ตั้งแต่ฝนหยุดตก
ตกโคตรแรงอ่ะ <laughs> เฮียจอดรถได้แป๊บเดียวฝนตกเฉยเลยโอ้โหแต่คุ้มว่ะ
เต็มปาก
เต็มปากเลยก็ดีไก่ชนนะตัวเนี้ย แก้วอืม นี่นะครับ อ่าเรือลำนี้เรามองกันไว้ตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ใช้หรือเปล่าพอดีเจ้าของบ่อเดินมาพอดี ใช้ได้ใช่ไหมพี่เรือลำนี้ <laughs> ใช้เรือใช้เรือเลาะเลาะตีปลาตีอะปลอมได้นะครับอ่าเจ้าของบ่อสุดยอดมากใจดีสุดๆเลย โอเคครับพี่ เต็มที่เลยเจ้าของบ่อบอกเต็มที่เอาปลากลับเยอะๆ <laughs> โอ้ชะโดขึ้น
อยากให้ได้เยอะๆครับอยากให้ได้เยอะๆอยากให้ได้เยอะๆไม่อยากให้ได้แบบว่ามือเปล่ากลับบ้าน
<laughs> เจ้าสุดยอดเป็นไงครับสปิริตอ๋อขอบคุณครับผม โอ้ย เรียบร้อยพี่พี่ตั้ม พี่ตั้มกล้องกล้อง
เดี๋ยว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  โอ้ยปาก โอ้ เต็มปาก แม่งโคงเคงด้วย
เออบอกแล้วให้เอาดาวออกเยอะๆ มาแล้ว ปลาช่อนอุ้ย มาแล้วครับผมเย้ปลาช่อนตัวนี้กัดกบยางนะแหมสีเขียวเย้
Okay.
ดูด จุ๊บจุ๊บ จุ๊บเบาๆเรียบร้อย นะ เจ้าของบ่อที่นี่โคตรใจดีเลยบอกตรงนะพี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โหคือ เอ่อเขาให้เราใช้แทบทุกอย่างเลยอ่ะเขามีเรือให้ให้เราใช้ด้วยนะใช้ฟรีนะ ค่าคันเบ็ดหนึ่งร้อยบาท ปลาถ้าเป็นปลาช่อนเอาออกก็โลละแปดสิบบาท
Okay.
แถมได้ใช้เรือฟรีด้วย วิทน้ำมันเลยวันนี้ฝนตกหนัก
Okay.
โอเคก็สุดยอดครับบ่อ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยหลุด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  หลุด หือ
จะย่นเลยเหยื่อกู
สุดยอด เรียกกัดแรงว่ะ เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
จริงครับเจอของจริงครับรอบนี้
เฮ้ย สุดยอด
มาแล้วครับผม ตัวแรกของวัน ด
เอู้ ยนี่
เจอตัวแรกของวันแล้วครับ
ถ้าไม่ได้ลงเรือนะ ดูทรงแล้วก็ยาก
ไม่แล ไม่แลครับ ตัวแรกของวัน
gripper ไปไหน
นี่นะ
นี่
โอ้กว่าจะได้แต่ละตัว
เอาครีมมา ยอด
กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับ โอ้ น้ำตาแทบไหล เดี๋ยว ครีมก่อน เห็นมัน จิบน้ำอยู่
จิบน้ำพอดีนะตัวนี้
ใจเย็นลูกใจเย็น ครับผมตัวแรกของวันมาแล้ว
อืม
ตัวแรกของวันนะโอ้โห
เห็นปะ โอ้ยชะโดขึ้นนะ
นี่ตัวแรกของวันนะครับผมไซส์ก็โอเคสวยดี ก็ฝากไว้ด้วยครับผมบ่อนี้ก็ น่าตกนะครับเจ้าของบ่อก็ใจดีด้วย วันนี้ผมใช้ลองใช้สีเหลืองดูครับวันนี้ฝนมันตก ก็เลยลองหาสี แฟตๆหน่อยนึงโอเคครับผมขอบคุณครับ
นี่ไม่ต้องตีตื้อว่ะ
อืมใช่
ถ้าไม่ตื้อไม่เอาแต่มันดุนะออกมากัดกลางน้ำเลยนะ
ใช่
อืม มันยังอยู่นี่อยู่เลยมันไม่ไปไหนเลย อยู่แถวนี้แหละ
ปลาวิ่งออกจาก
แต่แต่ชอบสองใบหลิชอบชอบเออ ไอ้นี่มันว่ะพี่
สองสปินนะ
กดสองสองใบสปินเนี่ย
พี่ก็ใช้ กัดดุจริง ไปนู่นไหม ไป อุ้ย
โอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
คอกกูแตกหมดไอ้เวรเลย เอาละครับตัวที่สองมาแล้ว
เอ้ย
ลงเรือปุ๊บเขาฮัตปั๊บเลยครับผม สีเหลืองเหมือนเดิม
สุดยอด สุดยอดเลยทีเดียวเชียว
เราจะมาตีคอกนะครับแต่มันเจอไอ้นี่ก่อน
มันเอาก่อนข้อกันเนี่ย
มันเอาก่อนคอกเลยครับผม โอ้โห โหตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับไซส์สวย ปลาที่นี่ไซส์สวยอยู่ก็ สีเหลืองเหมือนเดิมครับฮอตอยู่สีเหลือง ขอบคุณครับผมสีเหลืองครับอุ้ยไปแล้วครับ ตรงนี้น้ำตื้นเหรอ
น้ำตื้นมากเลยพี่ต้องถอยออกอ่ะ
ถอยใช่ไหม
อุ๊ย อุ๊ย
ตาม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 
อุ๊ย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 ชะโดเปล่า
เอาก่อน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 
ออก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 ไปก่อนออกไปก่อน
เดี๋ยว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  แล้วแล้วแล้ว
โอ้โห
โอ้โหเบาหูดำดำชิบหาย
ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้โห
เบาหูดำดำไปจุ๊บ
นี่แหละครับ อันตรายเกิดได้ทุกเมื่อถ้าอยู่บนเรืออย่าประมาทเด็ดขาดผมขอโทษพี่ขอโทษ ปลากัดกัดใหญ่ด้วย
เอาตัวนั้นให้ได้นะนั่นมันขึ้นจิบอยู่นะอยู่ มันยังขึ้นจิบอยู่นั่นนะ
โคตรมันเลยว่ะวันนี้ บอกเลย
คอกมัน ตีได้เลย
โอ้โห ผิดพลาดทางเทคนิค
เลยว่ามัน คลิปนี้มันจริง
โอ้ไม่ได้ว่ะลื่น
ยืนไม่ได้ยืนไม่ได้
<laughs> ลื่นลื่น
ลงน้ำแล้วใส่
โอ้โห
แวบ
เนี่ยเหยื่อย่นไปเลย โอ้โห เออ เอาแล้วเอาเรื่องเอาเรื่องว่ะตัวเนี้ยเอาเรื่องว่ะ โอ้ เฮ้ยพลาดไปเลย โอ้ ชะโดเหรอ
อืมปลาช่อน
ยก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 เลยยกเลย
พันพันพันโอ
อื้
ไม่เลยครับ
ม
ตัวที่สาม
ตัวที่เท่าไหร่สาม
ตัวที่สามแล้วครับ ตัวที่สามมาแล้ว ถ้าไม่ลงเรือเนี่ยคงไม่ได้ครับ
ดูแล้วน่าจะเป็นเช่นนั้น
ตัวนี้ไซส์สวยนะครับผม ปลาช่อนแต่ละตัวสวยมาก วันนี้ก็ใช้สีเหลืองเหมือนเดิมครับสองใบสปริง ครับผมฝากไปด้วยครับขอบคุณครับ
เฮ้ย โดนอีกแล้วติด ติดอะไร
โอ้
โอ้โห ติดหญ้า อืม
เต็มเต็มแล้วนะเมื่อกี้
<laughs> เอาไม่เอาไม่ โอ้ ตั้มมันโดนกัดดียังวะ เออ อุ๊ย โอ้โหเหมือนกัน ไอ้เหี้ย ยาวเลย <laughs> อยากได้แบบว่า พุ่งออกจากข้างป่ามา ตุ้มตุ้ม ตุ้มอย่างเงี้ยนะ
อืม
สะใจอุ้ย อุ้ยหลุด โอ้โห โอ้
ไม่เล็กด้วยนะ
ไม่เล็กนะเนี่ย
ไม่เล็กนะ
ย่นไปเลยอ่ะขา
ไม่เล็กนะ ผมไม่เล็กนะครับ
มันขึ้นมา มันขึ้นมาจิกน้ำพอดีมั้ง
ผมไม่เล็กนะครับ
สีชมพูสองใบสปิน แก้ว โอ้โหสุดฟัง
Okay.
โอ๊ย เรียบร้อย ร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย กัดทีเผลอด้วย ใช่
ไซส์สวยอยู่แต่ตัว
ใส่ไม่น่าเกลียดอ่ะ
อืม จะป๊อกเลยใช่ไหม
อ่า นี่กบยางสีชมพู ไซส์ก็ประมาณ
Okay.
เหมือนปลาช่อนนาแถวบ้านเราอะเนาะ
อ่า ตอนนาเลยแหละเอาง่าย
เนาะ นี่เลยครับเป็นไงลงเรือโคตรมันนะวันนี้ฟินเวอร์ กี่ตัวแล้วเนี่ยเฉพาะลงเรือ
ๆห้า
ห้านี่หกป่ะ
ห้า
ห้าเหรอ
ตัวนั้นตัวที่ห้า
Okay.
ไปต่อ โอ้โหอยู่นี่พี่
นั่นแหละ เป็นจิตเมื่อกี้ก็เลยยังไม่อยากจะเข้าไป
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก
บอกมาอีกแล้ว
ไอ้ห้าว
เออบอก
นี่
อ๋อเป็นฐานใช่ไหม อืม
อืมโคตรสวยอะหมา
ใช่
อ่ะ ซัดกบยางสีชมพูสองใบสปินเข้าไป นี่กันดดวบ
อ๋อ
อืม
เป็นหิน
แก้ว
นี่
อ่าไอตัวเมื่อกี้เดี๋ยวปล่อยนะครับ มันเล็กไป
มัน ปล่อยมันโตก่อนแล้วค่อยมาจัดการมันใหม่ไปลูกไป
โอเค สวย ครับก็อ่า ได้เวลากลับบ้านแล้ว ก็วันนี้ผลประกอบก็คือ ได้ผมมาได้คนเดียวประมาณ สามถึงสี่ตัวพี่ตั้มได้เยอะมาก พึกน่าจะได้ตัวหนึ่งมั้งแต่ตัวใหญ่ไซส์โลกว่าเลย โอเคก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันเพราะว่ามันจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะอาทิตย์ที่แล้ว ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปตกปลาเลยก็ติดธุระนิดหน่อยครับก็เลยอาทิตย์นี้เลย ใจสู้ฝนตกก็เอา กบยางสีชมพูสองใบสปินนะครับวันนี้ก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันสีเหลืองก็กินดีของพี่ตั้มใช้อยู่สีเหลืองแต่บ่อเนี้ยที่ที่เอาเรือลงกันที่นี่ก็คือ มันมีปลาชะโดด้วยนะเจ้าของบ่อบอกเจ้าของบ่อสุดยอดมากสปิริตสุดยอด โคตรใจดีอ่ะ อืม ไป
เวลากลับ